โอ้ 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 พี่น้อง <laughs> ข่อยนึ่งข้าว หม้อข้าวข่อยน้ำหมด ข่อยลืมเบิ่ง สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> มื้อนี้จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พริกกระเทียม รากผักชีเนาะค่ะ ข่อยใส่รวมกันแล้ว อันนี้น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาวค่ะ ใส่ในกระบอกเตรียมปั่นแล้วจ้ะ อันนี้ก็สิปั่นเลยบัดนี้ นี่ พริกก็บ่เอาขวนออกเด้อพี่น้อง บ่เอาขวนออกเพราะว่าปั่นรวมกันไปเลยจ้ะ แซ่บคือเก่า หอมพร้อม นึ่งข้าวไว้พร้อมจ้ะ เราสิใส่ผักชีปั่นลงไปนำนะคะ ใส่ปั่นรวมกันเลย เรียบร้อย นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องเลย ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา จบเลยนะคะ เดี๋ยวจะเทให้พี่น้องเบิ่งนะคะ จะเทให้ดู เห็นบ่คะ บึ้ย เป็นตากินบ่ค่ะ ปะโถ ปะโถ ปะติ นี่จ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะ เห็นไหม ตัวนี้ 200 โครน ตัวเดียว 200 โครนนะจ๊ะ พลิกกันพี่น้อง มังหัน เว้ย สุกง่ายบ่แล้วเนาะ สุกง่ายหรือเปล่าเนาะ สวัสดีอีกรอบจ้ะพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยแล้ว <laughs> ปลาหมึกยักษ์นะเห็นนะ เฮ้ย น้ำแจ่ว หมู่เจ้าเห็นแจ่วข่อยแล้วเนาะ สวัสดีอีกรอบเด้อจ้ะกล้องเขาก็มี สบายดีบ่สุผู้สุคนนะจ้ะมาเด้อกินน้ำข่อย โอ้ยข่อย มันหนาวมื้อนี้ข่อยไข้พี่น้องข่อยไข้ข่อยไข้ก็เลยนุ่งเสื้อแขนยาวเนาะ มามามาบ่เว้าหลายยายห่างเอ้า มีดตัดข่อยไปใส่ โอ้นี่เด้ นี่ อันดับแรกข่อยซิมกันเด้อ ซิมก่อนซิมก่อน อืม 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 มันก็จืดบัดเนี่ย อืม ซื้อไม้มาใหม่แล้วมื้อนี้ <laughs> อันเก่ามันบ่ดัง เดี๋ยว ลงตารางก่อนเนาะพี่น้อง นั่งกินหม่องนี้ละจังแจ้งหม่องอื่นบ่แจ้งมืด เอ้า ข้อยว่าจะมาพันข้าวปุ้นข้อยไปจกข้าวเหนียวก่อน เนาะ พันข้าวปุ้นพันข้าวปุ้นก่อนมาติ คิดอยากพี่น้องเอ้ยเห็นเขาเจ้ากินก็เป็นตาแซ่บแท้พุ่นน่ะ เนื้อแน่นๆ น้ำจิ้มข่อยข้นๆ ข่อยหวงอัน หวงน้ำบักนาว <laughs> อืม อืม เปรี้ยว ไปกันมาหวงบักนาว อืม เผ็ดเปรี้ยวหวาน เอ้ยนั่งใหม่ก่อน เคียงห้องกินมันเนี่ย เห็นปะ แซ่บเซยพี่น้องเอ้ย ข่อยยังบ่ได้แกงน้ำเกลือจ้อยปลาหมึก พูดนะ กินบ่หมดดอก เพราะมื้ออื่นจะตำบักหุ่ง กินก็ตำบักหุ่งอีก รสหอม ฮ่าย เผ็ด แซ่บเฉย เห็นเขาเจ้ากินในคลิป เป็นตาย้าน เป็นตาหยาบนะ แต่ว่าบัดซื้อมากินแล้วบัดบ่หยาบนะพี่น้อง โอ้ยเผ็ดอีหลี ต้องพริกเขียวพริกแดงเนาะ เผ็ดเลยว่ะ เว้ย เฮ้ย เหียจ่อยว่าสิโซ่พี่น้องเนี่ย <laughs> เหียจ่อย กล้องข่อยมันเจิดหน้าขึ้นแม่นบ่ พุ่นน่ะมี โอ้ขออภัยหลายๆ แขนเสียข่อยถือแก้ว แขนเสียถือแก้วพี่น้อง <laughs> ยากเธอสิกินได้ บ่โซ่ดอกบัดนี้โซ่ว่าสิเหียอีก เอาผ้าใส่ขี้มูกมาพร้อมเพิ่นมา เพิ่นบักไง คุยเลย เฮ้ย เผ็ด หนวดหนึ่งหนวดหนึ่งใหญ่ใหญ่พี่น้องเป็นตาย้าน ผมจะกินไป3หนวดสิอิ่มล่ะ ได้หมดครอบครัว โอ้ย <coughs> เฮ้ย <coughs> พอแล้ว ขอไปแล้วพี่น้องเผ็ด เบรกไว้ก่อนเดี๋ยวจะกลับมากินใหม่ <laughs> ขอบคุณจ้ะ มื้ออื่น ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ